สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับโครงงานวิชา ไอ เอส เรื่องเครื่องบำบัดน้ำเสียค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวสุกัสมา ไร่ขามเลขที่ ยี่สิบสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภิสรา ปากุระเลขที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยุวธิดา สาพงษ์เลขที่ ยี่สิบห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริฉัตร นูเรเลขที่ สามสิบห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิ่นปินัท ศิวธรรมรัตน์เลขที่ สามสิบหก ค่ะ
ค่ะ บทที่หนึ่ง บทนำ หนึ่ง ที่มาและความสำคัญของปัญหา น้ำเป็นปัจจัยหนึ่งในการดำรงชีวิตของคนและสิ่งมีชีวิตสมัยก่อน หลายคนคงเคยเห็นแม่น้ำ ลำคลองใสสะอาดสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ ในการบริโภคและอุปโภค แต่ในปัจจุบันคุณภาพน้ำเสื่อมลงก่อให้เกิดน้ำเน่าเสีย มีสีดำส่งกลิ่นเหม็นและไม่สามารถนำมาใช้ได้ และยังคงมีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโรคต่างๆ ที่มากับน้ำ ปัจจัยของมลพิษทางน้ำเกิดได้จากการปล่อยน้ำเสียจากบ้านเรือน ลงแหล่งน้ำธรรมชาติทำให้เกิดผลกระทบมากมาย เช่น กระทบต่อวงจรชีวิตของน้ำเสีย ที่เกิดจากสารพิษอาจทำให้ปลาและสิ่งมีชีวิต สัตว์น้ำที่เป็นอาหารของปลาทำให้อุดมสมบูรณ์ หรือแหล่งอาหารของสัตว์น้ำลดลง และยังมีผลกระทบต่อการเพาะปลูก เพราะน้ำเสียที่มีความเป็นกรดและด่างไม่เหมาะสมต่อการทำเกษตร อีกทั้งยังส่งผลเสียต่อทัศนียภาพเพราะความสวยงามของแหล่งน้ำ สามารถใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ จัดกิจกรรมทางน้ำเพื่อบันเทิงได้ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศ เช่น มีกลิ่นเหม็นจากน้ำเน่าเสีย ซึ่งจากข้อมูลดังกล่าว ได้มีผู้ตระหนักถึงมลพิษทางน้ำ เพื่อลดอันตรายจากมลพิษทางน้ำที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ด้วยการใช้นวัตกรรมรูปแบบใหม่ จากแนวคิด ผลการศึกษาและปัญหาดังกล่าว ดังนี้ ผู้ศึกษาจึงมีความสนใจที่จะสร้างนวัตกรรมถังบำบัดน้ำเสีย เพื่อแก้ปัญหามลพิษทางน้ำ ช่วยเปลี่ยนสภาพน้ำเสียให้อยู่ในสภาพที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ ไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนจากการสร้างนวัตกรรม เครื่องกรองน้ำเสียเพื่อให้สอดคล้องกับการเรียนรู้ในวิชาศึกษาอิสระ และรายวิชาฟิสิกส์ และนำนวัตกรรมมาใช้ประโยชน์เพื่อลดปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอีกด้วย สอง วัตถุประสงค์ สองจุดหนึ่ง การกำจัดสิ่งปนเปื้อนและของแข็ง สองจุดสอง การลดปริมาณสารอินทรีย์ การปรับปรุงคุณภาพน้ำถัง สองจุดสาม การป้องกันมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม สาม สมมติฐาน นวัตกรรมเครื่องกรองน้ำเสียจะสามารถแก้ปัญหาทางมลพิษทางน้ำจากการช่วยเปลี่ยนสภาพน้ำเสียให้อยู่ในสภาพที่มีน้ำนำกลับมาใช้ได้ ไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อน เกิดเป็นแหล่งน้ำที่สะอาดไม่มีสิ่งปฏิกูลปะปนในแหล่งน้ำธรรมชาติ สี่ ระยะเวลาดำเนินงาน เริ่มทำงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นระยะเวลาทั้งหมด สอง เดือน สิบเจ็ด วัน ห้า ผลที่คาดว่าจะได้รับ นำน้ำกลับมาใช้ใหม่ในรูปแบบน้ำรีไซเคิล ใช้เป็นน้ำรดต้นไม้ ใช้ในห้องน้ำหรือพัฒนาเป็นน้ำประปาและประหยัดค่าใช้น้ำประปา ประหยัดค่าบำบัดน้ำเสีย สามารถผลิตใช้ในพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำ เช่น รีสอร์ทกลางทะเล สามารถเอาน้ำทะเลมาทำเป็นน้ำจืดใช้ได้อีกทั้งยังประหยัดพื้นที่ในการก่อสร้างระบบประหยัดพลังงาน หก ขอบเขตการศึกษา พื้นที่การดำเนินการในโรงเรียนบ้านไผ่ เจ็ด นิยามศัพท์ นิยามเครื่องกรองน้ำเสีย เครื่องกรองน้ำเสียเป็นระบบที่ออกแบบมาเพื่อกรองและบำบัดน้ำที่มีสิ่งปนเปื้อนหรือสารอันตราย เช่น สารเคมีหรือเชื้อโรค โดยการใช้เทคโนโลยีต่างๆ เช่น การกรองแบบฟิสิกส์ เคมีหรือชีวะ เพื่อให้ได้น้ำที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่หรือปล่อยสู่แหล่งน้ำธรรมชาติได้อย่างปลอดภัย เครื่องกรองน้ำเสียมักถูกใช้ในอุตสาหกรรมหรือการบำบัดน้ำเสียในชุมชน บทที่สอง เอกสารที่เกี่ยวข้อง ความหมายของน้ำจากวิกิพีเดีย น้ำหมายถึง สารประกอบอนินทรีย์ที่โปร่งใสไม่มีรสไม่มีกลิ่นและไม่มีสี เป็นสารเคมีที่องค์ประกอบหลักของลำธาร แม่น้ำและมหาสมุทรในโลก ความสำคัญของน้ำ หนึ่ง การดำเนินชีวิตร่างกายมนุษย์ประกอบด้วยน้ำประมาณ หกสิบถึงเจ็ จ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำมีบทบาทในการทำงานของเซลล์ ระบบย่อยอาหาร การขนส่งอาหารและของเสียในร่างกาย รวมถึงการควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย สอง การเกษตร น้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการเจริญเติบโตของพืช และการเลี้ยงสัตว์ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการเกษตร สาม อุตสาหกรรม น้ำถูกใช้ในกระบวนการผลิตในหลายอุตสาหกรรม เช่น การทำความเย็น การผลิตไฟฟ้า และการล้างวัตถุดิบ จากความหมายดังกล่าวสรุปได้ว่า น้ำคือเป็นแหล่งของเหลวที่อุณหภูมิและความดันที่มีเพียงพอต่อชีวิตมากที่สุด และน้ำสะอาดและปลอดภัยมีลักษณะสำคัญ สาม ลักษณะคือ ไม่มีสารพิษเจือปน ปราศจากเชื้อโรคที่อาจทำให้เกิดโรค โดยน้ำเป็นสื่อหากมีแร่ธาตุหรือสารบางอย่างปนอยู่ ต้องไม่เกินกว่ามาตรฐานที่กำหนด
หนึ่ง ความหมายของน้ำ จากวิกิพีเดียน้ำ หมายถึง สารประกอบอนินทรีย์ที่โปร่งใสไม่มีรส ไม่มีกลิ่น และเกือบไม่มีสี เป็นสารเคมีที่เป็นองค์ประกอบหลักของลำธาร แม่น้ำ และมหาสมุทรในโลก ความสำคัญของน้ำ หนึ่งจุดหนึ่ง การดำรงชีวิตร่างกายมนุษย์ประกอบด้วยน้ำประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำมีบทบาทในการทำงานของเซลล์ระบบย่อยอาหาร การขนส่งสารอาหาร และของเสียในร่างกาย รวมถึงการควบคุมอาหารของร่างกาย หนึ่งจุดสอง การเกษตร น้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการเจริญเติบโตของพืช และการเลี้ยงสัตว์เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการเกษตร หนึ่งจุดสาม อุตสาหกรรม น้ำถูกใช้ในกระบวนการผลิตในหลายอุตสาหกรรม เช่น การทำความเย็น การผลิตไฟฟ้า และการล้างวัตถุดิบ จากความหมายดังกล่าว สรุปได้ว่า น้ำเป็นของเหลวที่อุณหภูมิและความดันที่มีเพียงพอต่อชีวิตมากที่สุด และน้ำสะอาดและปลอดภัย มีลักษณะสำคัญสามลักษณะคือ ไม่มีสารพิษเจือปน ปราศจากเชื้อโรคที่อาจทำให้เกิดโรคโดยน้ำเป็นสื่อ หากมีแร่ธาตุหรือสารบางอย่างปนอยู่ต้องไม่เกินกว่าที่มาตรฐานกำหนด สอง ชนิดของสารที่ทำให้เกิดมลพิษทางน้ำ สารที่ก่อให้เกิดมลพิษทางน้ำได้แก่ สารเคมีที่อยู่ในน้ำแล้วก่อให้เกิดมลพิษทางน้ำขึ้น สารมลพิษทางน้ำสามารถจำแนกออกได้เป็นหกชนิดดังนี้ สองจุดหนึ่ง จุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรค เช่น แบคทีเรีย โปรโตซัว ไวรัส รา ซึ่งจุลินทรีย์เหล่านี้เป็นเหตุของโรคต่างๆตามมา เช่น อหิวาตกโรค บิดไทฟอยด์ สองจุดสอง สารอินทรีย์ เช่น มีทั้งพวกไนโตรเจนที่เป็นองค์ประกอบ เช่น โปรตีน กรดอะมิโน และที่ไม่มีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ เช่น คาร์โบไฮเดรต ไขมัน รวมไปถึงสารสารอินทรีย์สังเคราะห์ เช่น ยาฆ่าแมลง สารเคมีในโรงงานต่างๆ สองจุดสาม สารอนินทรีย์ ได้แก่ แร่ธาตุต่างๆที่ไม่ทำให้เกิดน้ำเน่าเหม็น แต่อาจเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต เช่น คลอไรด์ ซัลเฟอร์ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส กรด ด่าง เกลือ โลหะหนักต่างๆ สองจุดสี่ ความร้อน เกิดจากการระบายน้ำหล่อเย็นจากโรงงานอุตสาหกรรม เช่น โรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าจากน้ำมันหรือถ่านหิน โรงงานถลุงเหล็ก ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำ สองจุดห้า น้ำมันและสารลอยน้ำต่างๆ เช่น น้ำมัน คราบน้ำใบไม้ กิ่งไม้ เศษขยะต่างๆ อุปสรรคต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงและขัดขวางการถ่ายเทของออกซิเจนจากอากาศต่ำสู่แหล่งน้ำ สองจุดหก สารกัมมันตรังสี เช่น ยูเรเนียม สตรอนเทียม ซีเรียม ซึ่งก่อให้เกิดความผิดปกติของเซลล์ในร่างกาย สารมลพิษทางน้ำที่กล่าวมาแล้ว หก ชนิดนั้น อาจจัดเป็นสามกลุ่มใหญ่คือ สารมลพิษทางเคมี สารมลพิษทางชีววิทยา และสารมลพิษทางกายภาพ สรุป มลพิษทางน้ำเป็นปัญหามาก และสาเหตุหลักๆที่ทำให้น้ำเน่าเสียมาจากการทิ้งขยะลงสู่แหล่งน้ำ และน้ำทิ้งจากโรงงานอุตสาหกรรม การก่อสร้างบ้านเรือนและชุมชน โดยเฉพาะชุมชนในเขตเมืองที่มีคนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น ต่างก็มีการปล่อยน้ำเสียสู่แหล่งน้ำธรรมชาติโดยตรง โดยไม่ได้ผ่านกระบวนการใดๆ จึงยิ่งเป็นการสร้างมลพิษให้กับแหล่งน้ำต่างๆ มากมาย
รู้เกี่ยวกับกระบวนการบำบัดน้ำเสีย หมายถึง การกำจัดหรือทำลายสิ่งปนเปื้อนในน้ำเสียให้หมดไปหรือเหลือน้อยที่สุด ให้ได้มาตรฐานที่กำหนด และไม่ทำให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม น้ำเสียจากแหล่งต่างกันจะมีคุณสมบัติไม่เหมือนกัน ดังนั้นกระบวนการบำบัดน้ำจึงมีหลายวิธีโดยระบบบำบัดน้ำเสียทั่วไปมี สี่ วิธี ดังนี้คือ หนึ่ง กระบวนการทางเคมี เป็นวิธีการบำบัดน้ำเสียโดยการแยกสารต่างๆ หรือสิ่งปนเปื้อนน้ำเสียใน น้ำเสียที่บำบัด เช่น โลหะหนัก สารพิษ สภาพความเป็นกรดด่างสูงสูง ที่ปนเปื้อนอยู่ด้วยการเติมสารเคมีต่างๆลงไป เพื่อให้เข้าไปทำปฏิกิริยาซึ่งจะมีประโยชน์ในการแยกสาร แต่วิธีนี้มีข้อเสียคือ เมื่อเติมสารเคมีลงในน้ำเสีย แล้วทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และวิธีนี้จะมีค่าใช้จ่ายสำหรับสารเคมีค่อนข้างสูง ดังนั้นกระบวนการทางเคมีจะเลือกใช้ก็ต่อเมื่อน้ำเสียไม่สามารถบำบัดได้ด้วยกระบวนการทางกายภาพหรือชีวภาพ สอง กระบวนการทางชีววิทยา เป็นการอาศัยหลักใช้จุลินทรีย์ต่างๆ มาทำการย่อยสลายเปลี่ยนอินทรีย์สารไปเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และแอมโมเนีย เป็นการบำบัดน้ำเสียที่ดีที่สุดในแง่ของการลดปริมาณสารอินทรีย์ในแหล่งน้ำ แต่หลักการนี้เลือกสภาวะแวดล้อมให้เหมาะกับการทำงานจุลินทรีย์ โดยสัมพันธ์กับปริมาณของจุลินทรีย์ สาม กระบวนการทางกายภาพ เป็นการบำบัดน้ำเสียอย่างง่าย ซึ่งจะแยกของแข็งที่ไม่ละลายน้ำออก วิธีนี้จะแยกตะกอนได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเรื่องการแยกความสกปรกในรูปของสารอินทรีย์ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น วิธีต่างๆในกระบวนการนี้มีหลายวิธีเช่น การดักด้วยตะแกรง เป็นการแยกเศษขยะต่างๆ ที่มากับน้ำเสียเช่น เศษไม้ถุงพลาสติก กระดาษ ตะแกรง มีหลายขนาด การดักด้วยตะแกรงจึงเป็นการแยกชั้นตอนแรกในการบำบัดน้ำเสีย การตัดย่อยคือ การใช้เครื่องตัดทำลายเศษขยะขนาดใหญ่ ให้มีขนาดเล็กลง การกวาดเป็นสิ่งการกำจัดน้ำมันและไขมัน โดยทำการดักหรือกวาดน้ำจากน้ำเสีย การทำให้ลอยจะใช้ตะกอนที่มีความถ่วงจำเพาะน้อยกว่าการตะกอน สี่ กระบวนการทางกายภาพเคมี เป็นกระบวนการที่ต้องมีอุปกรณ์ช่วยมากกว่ากระบวนการที่กล่าวมา ซึ่งกระบวนการนี้จะใช้ในขั้นตอนสุดท้ายในการบำบัดน้ำเสียที่ผ่านกระบวนการในขั้นตอนอื่นดังต่อไปนี้ สี่จุดหนึ่ง การดูดซับด้วยถ่าน วิธีนี้ใช้ผงถ่านหรือคาร์บอนเป็นตัวดูดซับสารเจือปนที่ละลายอยู่ในน้ำทิ้ง สี่จุดสอง การแลกเปลี่ยนประจุ วิธีนี้อาศัยหลักการเปลี่ยนประจุระหว่างสารปนเปื้อนในน้ำเสียตัวกลางที่บรรจุ ซึ่งมีทั้งประจุบวกและประจุลบ โดยจะเน้นการลำเลียงน้ำภายใน สรุป การกำจัดหรือทำลายสิ่งปนเปื้อนในน้ำเสียให้หมด หรือเหลือน้อยที่สุดให้ได้มาตรฐานที่กำหนดและไม่ทำให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม น้ำเสียจากแหล่งต่างกันจะมีคุณสมบัติไม่เหมือนกัน ดังนั้นกระบวนการกรองน้ำจึงมีหลายวิธี
บทที่ สาม วิธีการดำเนินงานนะคะ การเก็บรวบรวมข้อมูล เริ่มจากการศึกษาหาหัวข้อการศึกษาค่ะ การเลือกที่จะจัดทำเครื่องกรองน้ำเสีย เพื่อการกำจัดหรือทำลายสิ่งปนเปื้อนในน้ำเสียให้หมดไป หรือน้อยที่สุดให้ได้มาตรฐานที่กำหนด และไม่ทำให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมที่ดีได้อีกด้วยค่ะ ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับระบบเครื่องกรองน้ำเสียนะคะ ประเภทของเครื่องน้ำเสีย และมาตรฐานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนำเสนอการศึกษาที่ผ่านมา เกี่ยวกับการใช้เครื่องน้ำเสียและการเก็บรวบรวมข้อมูลในด้านนี้ ได้ศึกษาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต และงานวิจัยต่างๆ และมีการทำแบบสอบถาม สรุปผลการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้รับจากการใช้ Google Form แสดงเป็นกราฟ ตาราง หรือแผนภาพต่างๆ ตามความเหมาะสม โดยให้นักเรียนโรงเรียนบ้านไผ่ได้ตอบแบบสอบถาม และการรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับถังบำบัดน้ำเสีย เพราะว่าถังบำบัดน้ำเสียที่ใช้โดยส่วนใหญ่ มีประสิทธิภาพที่ดีในการกรองน้ำเสีย แต่ยังมีบางกรณีที่ยังไม่สามารถจัดการกับปริมาณน้ำเสียที่มากเกินไปได้ค่ะ ซึ่งบ่งบอกถึงความจำเป็นในการออกแบบเครื่องกรองที่มีความยืดหยุ่นและสามารถปรับขนาดได้ ตามปริมาณน้ำที่เกิดขึ้นจริง โดยมีข้อเสนอแนะ ควรมีการพัฒนาเทคโนโลยีการกรองใหม่ ๆ ที่สามารถรองรับปริมาณน้ำเสียได้มาก และมีความยืดหยุ่นในการใช้งานมากขึ้น โดยเน้นให้มีระบบการบำรุงรักษาที่ง่ายและต้นทุนที่ต่ำ เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานชุมชน หรือพื้นที่ที่มีทรัพยากรจำกัดค่ะ บทที่ สี่ ผลการดำเนินงาน ในการจัดทำโครงงานหรือเครื่องกรองน้ำเพื่อสุขภาพ ทางคณะผู้จัดทำได้มีผลการดำเนินงานตามขั้นตอนที่ทางคณะผู้จัดทำได้วางไว้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง หาปัญหา และแนวทางการแก้ไขปัญหาทางคณะที่ผู้จัดทำได้หาปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชน โดยทางคณะผู้จัดทำได้พบปัญหา เครื่องกรองน้ำไม่ได้ประสิทธิภาพทำให้เกิดการรั่วไหลของน้ำเสียและมีการปนเปื้อน ของเชื้อโรคผ่านทางน้ำ ทางเราจึงเสาะหาวิธีการแก้ปัญหา นี้โดยการพัฒนาและปรับปรุงระบบกรองน้ำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยการเลือกใช้วัสดุกรองน้ำที่เหมาะสม เช่น ถ่านกัมมันต์ เซรามิก หรือเมมเบรน ที่สามารถดักจับเชื้อโรคและสารปนเปื้อนได้ดีขึ้น นอกจากนี้ทางคณะผู้จัดทำ ยังได้ออกแบบระบบกรองน้ำให้มีโครงสร้างที่แข็งแรง ลดโอกาสการรั่วไหลของของเสีย รวมถึงติดตั้งระบบบำบัดน้ำเสียควบคู่กันไป เพื่อมั่นใจว่าน้ำที่ผ่านการกรองแล้วมีความสะอาดและปลอดภัยต่อการบริโภค นอกจากนี้ทางคณะผู้จัดทำยังได้ให้ความรู้กับชุมชนที่เกี่ยวกับ การดูแลรักษาเครื่องกรองน้ำ เช่น การเปลี่ยนไส้กรองตามระยะเวลาที่กำหนด การทำความสะอาดอุปกรณ์ การเฝ้าระวังปัญหาการรั่วไหลของของเสีย เพื่อให้ชุมชนสามารถดูแลระบบกรองน้ำได้ด้วยตนเองในระยะยาวค่ะ สอง วางแผนการดำเนินงาน ทางคณะผู้จัดทำได้วางแผนงานตามความเหมาะสม และวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อให้ได้ประโยชน์ และมีคุณภาพสูงสุด โดยมีขั้นตอนการวางแผนดังต่อไปนี้ค่ะ สองจุดหนึ่ง ปัญหาที่เกิดขึ้น และหาวิธีการแก้ไขปัญหา คณะผู้จัดทำได้ทำการสำรวจและวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่หรือในกระบวนการที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาประเมินหาวิธีการแก้ไขที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุด โดยมุ่งเน้นการหาทางเลือกที่เหมาะสม และมีความเป็นไปได้ในการดำเนินงานค่ะ สองจุดสอง หาข้อมูลและสิ่งที่ใช้อ้างอิงในการทำโครงงาน การรวบรวม ข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง เช่น การศึกษาจากงานวิจัย บทความ หรือเอกสารที่เชื่อถือได้ เพื่อให้โครงงานมีความถูกต้องและน่าเชื่อถือ นอกจากนี้ยังได้คัดเลือกแหล่งข้อมูลที่มีคุณภาพ เพื่อนำมาใช้ในการตัดสินใจและวางแผนให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ สาม หาวัสดุ อุปกรณ์ และสิ่งที่ใช้ทำโครงงาน และลงมือปฏิบัติงานที่ทางคณะผู้จัดทำได้หามานั้น ทางเราได้หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต จากหลาย ๆ เว็บไซต์ เพื่อหาข้อมูลและแนวทางที่ดีที่สุดในการทำโครงงาน รวมถึงการศึกษาความต้องการที่ชัดเจน ในการเลือกวัสดุที่มีคุณภาพและความทนทานสูง สำหรับการทำเครื่องกรองน้ำให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ สี่ ลงมือปฏิบัติงานตามที่ วางแผนเอาไว้ ทางคณะผู้จัดทำได้ทำตามแบบแผนที่วางเอาไว้ โดยการทำงานของเรานั้นมีความผิดพลาดเล็กน้อย แต่ทางคณะก็ได้หาแนวทางการแก้ปัญหา จนได้เครื่องกรองน้ำที่มีคุณภาพค่ะ ห้า ทดสอบประสิทธิภาพ ทางผู้จัดทำได้ทดสอบคุณภาพ หลังจากการสร้างเครื่องกรองน้ำและผู้จัดทำได้ทดสอบคุณภาพของเครื่องกรองน้ำ ที่ได้สร้างขึ้น โดยการวัดผลการกรองน้ำและการตรวจสอบการขจัดสิ่งปนเปื้อนต่างๆ เพื่อให้มั่นใจในประสิทธิภาพของเครื่องกรองน้ำ หก สรุปผลการดำเนินงาน ผลการดำเนินงานทั้งหมดเป็นที่น่าพอใจ เครื่องกรองน้ำได้สร้างประสิทธิภาพในการกรองน้ำได้ดี และผ่านการทดสอบมาตรฐานที่กำหนดไว้ การดำเนินงานในครั้งนี้ ได้เรียนรู้และปรับปรุงวิธีการต่างๆ จนสามารถสร้างเครื่องกรองน้ำที่มีคุณภาพและใช้งานได้จริงค่ะ
บทที่ ห้า สรุปการดำเนินงาน การจัดทำโครงงานเครื่องกรองน้ำมีสรุป การดำเนินงานและข้อเสนอแนะดังต่อไปนี้ หนึ่ง สรุปการทำเครื่องกรองน้ำเสีย เครื่องกรองน้ำเสีย สามารถทำให้น้ำที่ยังไม่ได้รับการบำบัดสิ่งสกปรกออกมาใช้ในการบริโภคและน้ำที่ผ่านการกรองแล้วมาใช้ในชีวิตประจำวันได้และได้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ อีกทั้งยังได้รับความร่วมมือและความสามัคคีของกลุ่มอีกด้วย สอง การทดสอบหาประโยชน์เครื่องกรองน้ำเสีย ในการทดสอบเครื่องกรองน้ำเสียคณะผู้จัดทำได้มีการทดสอบประโยชน์และน้ำประปาและประหยัดค่าใช้น้ำประปา น้ำประปาสามารถผลิตน้ำมาใช้ในพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำ สองจุดหนึ่ง การทดสอบประโยชน์ ทางคณะผู้จัดทำได้หาข้อมูลเกี่ยวกับประโยชน์ของเครื่องกรองน้ำ ในอินเทอร์เน็ตและ นำมาอ้างอิงในการทำโครงงานเรื่องนี้ สองจุดสอง การทดสอบการใช้งาน ทางคณะผู้จัดทำได้ทดสอบการใช้เครื่องกรอง น้ำเสียโดยการนำเครื่องกรองน้ำเสียไปทดลองใช้กับครัวเรือนหรือน้ำเสียจากชุมชนของผู้บริโภค การทดสอบนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินความสามารถของเครื่องกรองน้ำในการปรับปรุงคุณภาพให้สะอาดและปลอดภัยสำหรับการใช้งานตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ สี่ อุปสรรคในการทำงาน อุปสรรคที่พบในการทำงานมีหลายประการ เช่น การเลือกวัสดุกรองน้ำที่เหมาะสมในการใช้งาน ซึ่งอาจมีความหลากหลายของปัญหาความสามารถในการกรองน้ำที่ไม่เหมือนกันในแต่ละพื้นที่ นอกจากนี้ยังพบปัญหาที่ ปัญหาในการติดตั้งและบำรุงรักษาเครื่องกรองน้ำให้มีประสิทธิภาพในระยะยาวโดยเฉพาะเมื่อระบบกรองน้ำมีการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่มีสิ่งปนเปื้อนสูง ซึ่งต้องการดูแลรักษาต่อเนื่องและสม่ำเสมอ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ